แม่งเป็นการแข่งขันที่โคตรมันเลยครับทุกคนโดนนำก่อน 2 ประตูรัวกับทีเดียว 4 ประตูพลิกชนะแบบโคตรสุดแอตมาดริดก็ต้านบาร์เซโลนาไม่ไหวครับเลยแพ้ไป2-4 หลังเกมเป็นยังไง เดี๋ยวไปคุย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไหนๆพี่ทำคลิปแล้วก็ทำคู่ไมอามี่ไปด้วยเลยได้ไหม
ได้ และก็เป็นเขาอีกแล้วครับลิโอเนล เมสซี่ชายผู้ยิงประตูแทบจะทุกนัดที่ลงเล่นแถมยิงประตูตีเสมอให้ทีมแบบเหนือชั้นก่อนจะพลิกชนะท้ายเกม1-2 พาอินเตอร์ไมอามี่เก็บ3แต้มนอกบ้านมาได้หลังเกมเป็นยังไงไปคุยกันทั้ง2คู่เลยครับแม่งพลิกทั้งคู่เลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการดูบอลตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเมื่อเช้าที่ผ่านมาเล่นทำเอาผมน็อกไปเลยใครที่ทนได้ตั้งแต่คู่บาร์ซ่ามาจนถึงคู่ไมอามี่เนี่ยเรียกได้ว่าสุดยอดครับคือผมเนี่ยไปลืมว่าไมอามี่เตะตอนเช้าคิดว่าเตะอีกวันนึงก็เลยแบบโอ้โหงงแดกเลยครับหลับไปถึง 2-3 ชั่วโมงผมว่าคลิปนี้ลงช้าแน่นอนนะแต่มันเป็นการอดนอนที่คุ้มค่ามากๆเลยครับเพราะว่าบาร์ซ่าและไมอามี่เนี่ยเอาชนะมาได้ก็จะมีกองแช่งนี่แหละที่ช้ำใจหน่อยโอ้ยออกกันมายั่วเยี้ยเลยนะ สุดท้ายเป็นไงเงิบ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยครับก็จะเป็นการแข่งขันลาลีกานัดที่ 27 ของบาร์เซโลนาซึ่งนัดนี้นะครับก็บุกไปเยือนหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์อย่างแอตเลติโกมาดริดนั่นเองก็ทำให้การเจอกันนัดนี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในนัดที่สามารถตัดสินแชมป์ได้เลยนะครับโดยวันนี้ทางบาร์เซโลนาเนี่ยก็มาในแผนการเล่นเดิมครับ 4-2-3-1 เชสนี่เนี่ยก็ยืนเฝ้าเสาเหมือนเดิมเลยครับ back four วันนี้ใช้เป็นทางกุนเด้คูบาซี่มาติเนสแล้วก็เบลเด้คู่กลางเนี่ยเอากาซาโดแทนเดยองนะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีอาการป่วยก็เลยไปเล่นคู่กับเปรดี้แทนตัวรุกก็เหมือนเดิมนะครับยามาปีกขวาโอโมกลางรุกราฟินญ่าปีกซ้ายและหน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ส่วนทางฝั่งแอตมาดริดเนี่ยมาในระบบ 4-4-2 ครับก็มาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะโอบลักก็ยืนเฝ้าเสาเหมือนเดิมแล้วครับ back four วันนี้ใช้เป็นทางเฮนินโดมันดาวาลองเล่เลอน็อกมองแล้วก็ยอเลนเต้ครับคู่กลางเนี่ยจะเป็นเดปอลกับทางบาลีออสนะริมเส้นฝั่งซ้ายลีโน่ครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นซิมิโอเน่และหน้าคู่ก็จะเป็นทางอัลวาเรสกับกรีซมันนะครับก็เน้นแบบเกมรับกันไปทีนี้เราไปพูดถึงรูปเกมกันซะหน่อยกันแล้วกันนะครับก็เริ่มเกมมาเนี่ยต่างฝ่ายต่างบุกกันอยู่พักนึงเลยก็มีหลายจังหวะแหละครับที่ lamine yamal ได้ลองยิงแต่ก็ทำได้แค่เกือบจะเป็นประตูนะแล้วเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยดูดีกว่าแต่เหมือนจะรีบไปหน่อยเหมือนว่าอยากทำประตูให้ได้ไวๆอะไรแบบนี้ฮะจนทำให้จังหวะการขึ้นเกมการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายเนี่ยดูจะมีปัญหาเลยถ้าพูดง่ายๆคือเล่นแบบโลกๆหน่อยนะตรงส่วนนี้เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมแต่ละคนเนี่ยดูหลุดฟอร์มไปสักนิดนึงแล้วก็การรีบเล่นขนาดนี้เป็นหนึ่งในแผนของฮันซี่ฟลิกหรือเปล่าถ้าถามว่ามันแย่ไหมก็บอกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเพราะมันก็ยังมีโอกาสได้ไปจบสกอร์หรือไปแบบไปลุ้นนะทำประตูอะไรบ้างใช่ปะแต่ มันไม่ใช่วิธีการเล่นที่ถนัดของบาร์เซโลนาแน่ๆเลยครับ แล้วอาการรีบอาการลนนี่เลยครับทำให้ต้องเสียประตูในครึ่งแรก โดยลูกนี้เนี่ยเป็นจังหวะการสวนกลับของทางแอตมาดริดนะ และเป็นการสวนกลับที่แผงหลังเราหลุดตำแหน่งกันหมดเลยครับ คือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นทางมันดาว่าหม่งขึ้นหน้าไปให้กับกริสมันนะครับ ก็หลุดกับดักล้ำหน้าไป ก่อนจะพาบอลขึ้นหน้าไปเล็กน้อยแล้วโชว์คลาสการจ่ายบอลแบบเหนือชั้นไม่ให้ทางซิมิโอเน่ทางฝั่งขวานะซิโมเน่เนี่ยก็ไม่รอช้าเลยครับตบกลับเข้ากลางแบบ cut back นะคมกริบเลยครับฮูเลียนอัลวาเรสนี่แม่งแบบตัวเกือบจะหลุดไปแล้วครับแต่เขาก็ยังยิงได้นะก็สอดเข้ามาจบสกอร์แบบเฉียบขาดเลยครับก็ทำให้แอตมาดริดเนี่ยขึ้นนำไปก่อน1-0ทีนี้ก็ไปต่อกันในช่วงครึ่งหลังเลยครับทั้งฝั่งบาร์ซ่าก็บุกเหมือนเดิมนะครับก็เป็นการครองบอลที่ไม่ได้ครองใจเลยนะฮะหาโอกาสยิงได้ก็ไม่เป็นประตูจนฮันซี่ฟลิกเนี่ยเริ่มทำการแก้เกมนะก็เปลี่ยนตัวกันหลายคนเลยนะครับซึ่งผมก็แอบงงๆเหมือนกันในการเปลี่ยนตัวของฮันซี่ฟลิกนะแต่ผมก็โอเคเชื่อใจโค้ชก็แล้วกันนะแต่ก่อนที่บาร์ซ่าจะเปลี่ยนตัวเนี่ยมันมีอยู่จุดหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกกำหมัดอ่ะเพราะว่าแอตมาดริดเนี่ยได้เปลี่ยนอัลวาเรสออกแล้วส่งซอลอสลงสนามมาคือมึงอีกแล้วเหรอเพื่อนมึงจะลงมาเจอกูอีกแล้วเหรอแล้วแม่งก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับนาทีที่70ครับแอตมาดริดเนี่ยมาได้ประตูที่2จากคนที่คุณก็รู้ว่าใครไอ้ซอลอสแม่งยิงแต่กับกูเนี่ยเก่งเหลือเกินซึ่งจังหวะนี้เนี่ยอย่างกับเดจาวูครับเพราะมันเป็นภาพเดิมๆจากจังหวะที่เราโดนประตูแรกกองหลังเราหลุดตำแหน่งเหมือนเดิมและจังหวะนี้คือกาลาเกอร์เขาหลุดไปแล้วนะครับแล้วก็จ่ายบอลตัดเข้าด้านในให้กับซอลอสยิงแบบไม่เหลือเป็น2-0คือนั้นตอนนั้นเนี่ยผมพูดตรงๆแล้วผมแม่งอยากจะปิดจอแล้วคือไม่อยากดูแล้วเพราะมันทั้งดึกทั้งง่วงด้วยเลยใช่ปะแม่งแบบเฮ้ยเราโดน2ลูกแล้วแม่งแบบเจอแอตมาดริดอะการที่คุณจะไปพลิกชนะแอตมาดริดมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ยเพราะว่าเขาเนี่ยเก่งเกมรับมากๆแต่จังหวะนี้เลยครับที่เราเสียประตูเนี่ยเราต้องมาคุยกันหน่อยเพราะว่าก่อนที่แอตมาดริดจะทำประตูได้เนี่ยมันมีภาพชัดเจนเลยนะครับว่าเดปอลเนี่ยแฮนด์บอลแล้วเปดี้เนี่ยก็เป็นคนเตะจังหวะนั้นใช่ไหมเขาก็บอกกรรมการเฮ้ยกรรมการแฮนด์บอลแต่กรรมการเนี่ยปล่อยให้เล่นต่อเฉยเลยครับกรรมการก็ยืนไม่ได้ห่างเลยนะซึ่งตอนกรรมการเนี่ยไปเช็ค VAR ว่าลูกนี้เข้ามีล้ำหน้าอะไรไหมใช่ปะทาง VAR เนี่ยเขาก็ต้องแจ้งเรื่องนี้มาเหมือนกันเพราะว่าเขามีเอาภาพช้าขึ้นมาให้เราดูใช่ปะแต่กรรมการเนี่ยเสือกเป่าให้เป็นประตูคือผมงงชิบหายเลยว่าเอ้ยลูกอย่างนี้มันเป็นประตูได้ไงความจริงมันต้องเป่าหยุดเกมตั้งแต่ตรงจังหวะแฮนด์บอลแล้วเพราะว่าตอนแฮนด์บอลเนี่ยบาร์ซ่าก็ไม่ได้ได้เปรียบนะครับเพราะไอ้จังหวะที่ไอเดอปอลแฮนด์บอลเนี่ยเขาก็คืนหลังไปนะมันไม่ได้ว่าบอลอยู่กับนักเตะบาร์ซ่าซะที่ไหนอะทำไมกรรมการถึงแบบปล่อยให้เล่นเฉยเลยคือแบบผมงงมากๆนะครับการตัดสินใจกรรมการด้านนี้เรียกได้ว่าแย่แย่มากๆ VAR มึงมีไว้ทำไมวะ semi-automate ของมึงมีไว้ทำไมวะทำไมมึงไม่ใช้ไว้รูปแบบนี้คือทำไมเดปอลมันใส่ถุงมือเลยไม่โดนมืองี้เหรอคือโคตรแปลกอะกรรมการแบบ เกี่ยวกับฟันศอกสักทีนึงแต่เราไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะครับผมถามเพื่อนๆเลยเพื่อนๆคิดว่าจังหวะนี้ควรเป็นประตูป่ะควรเป็นแฮนด์บอลหรือเปล่าถ้าใครคิดว่าลูกเนี้ยควรเป็นประตูพิมพ์9ไม่ควรพิมพ์10มาก็แล้วกันซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนพิมพ์10ไอคนที่พิมพ์9มา จุกรูดนะฮะทีนี้หลังจากที่เราโดนลูกที่ 2 ไปนะครับบาร์ซ่าเนี่ยก็ดูมีไฟขึ้นจะไม่มีไฟได้ไงฮันซี่ฟิกแม่งกำหมัดแล้วอ่ะกลัวโค้ชมั้งครับก็ดูแบบเอาจริงละนะ feel ประมาณเหมือนคนเล่นเกมครับตอนแรกเราเล่นวินนิ่งก็แบบว่าเอนเบาะใช่ป่ะคุยกันแบบชิลๆแต่พอเราโดนนำปุ๊บเริ่มก้มตัวนะครับ <laughs> เริ่มแบบว่าโฟกัสแบบเต็มที่แล้วนะเอาจริงนะฮะทีนี้นาทีที่ 72 เลยครับหลังจากที่เราโดนยิงไปแป๊บเดียวเดี๋ยวบาร์ซ่าก็มาตีตื้นเป็น2-1 ซึ่งเป็นการเอาคืนที่ไวนะผมว่าโอเคเลยลูกนี้เป็นจังหวะที่มาร์ติเนสเลยครับไปตัดบอลได้ก่อนจะพาบอลขึ้นหน้ามาแล้วโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษเลวานที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับก็ได้ทำการพักอกแล้วล้มตัวหวดบอลบอลเนี่ยพุ่งเข้าไปตรงตะข่ายแบบสวยมากลูกนี้ผมชมเลยคือจังหวะนี้เลวานแม่งพิงกับกองหลังเขาได้ดีนะแล้วก็ไปพักอกได้สวยแล้วก็ยิงสวยด้วยลูกนี้ต้องชมเลวานเพราะการที่เลวานยิงลูกนี้มันไปจุดประกายนะครับทำให้นักเตะบาร์ซ่าเนี่ยมีใจฮึดขึ้นสู้และเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าหลังจากที่เลวานยิงลูกนี้ได้เนี่ยนักเตะบาร์ซ่าไม่ได้วิ่งไปดีใจนะทุกคนเตรียมกลับไปยืนประจำตำแหน่งเพื่อเล่นในลูกต่อไปครับนี่คือสิ่งที่ผมกำลังชื่นชมนักเตะบาร์ซ่าที่ไม่ยอมแพ้เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีจังหวะที่ยามาได้ลองยิงนะแต่ตรงตัวไปหน่อยนะครับจนเฟรานโอ้โหชายผู้ได้รับ buff จากการเป็นตัวสำรองก็ได้กลิ่นเลือดแล้วครับเพราะเขาคือ Blood Hunter skin ฉลามนะใครที่รู้ว่าเกมนี้คือเกมอะไรก็บอกได้นะครับแหมเอาซะแก่เลยนะครับนาทีที่ 78 แล้วครับบาร์เซโลนามาตีเสมอเป็น2-2 ได้แบบดื้อๆจากจังหวะที่ราฟินญ่าแหละครับไม่รู้ว่ายิงหรือเปิดนะคือเปิดเข้ามาด้านในก็แล้วนะแล้วเฟรานนะครับที่กำลังติด passive Blood Sense นะก็คือ skill 3 ของ Blood Hunter นั่นแหละแล้วก็กด Wind Walk ด้วยนอกจากจะแบบว่าติด skill 3 มี passive อะไรว่าไปมี item Wind Walk นะครับก็กดปุ๊บล่องหนเลยวิ่งผ่านกองหลังแบบไร้ตัวตนครับกองหลังนี่ไม่มีใครสนใจเลยนะแล้วก็เข้าไปหม่งเปลี่ยนทางเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับแม่พ่อหนุ่มคนนี้เขาเก่งจริงๆนะเจ้าฉลามเนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆนะทำไมเฟร์ราน ตอเรสอ่ะเวลามันได้ยิงประตูหรืออะไรแบบเนี้ยมันมีพื้นที่มันมีเวลาตลอดเลยนะฮะไม่รู้ไปเก่งมาจากไหนนะแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนว่าทำท่าจะจบแล้วแหละครับเพราะว่าก็เสมอกัน 2-2 นะก็น่าจะแบ่งแต้มกันไปแต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+2 ครับ lamine yamal ความภาคภูมิใจของจังหวัดยะลานะครับก็ได้ลองซัดไกลนะแต่บอลเนี่ยดันไปแฉลบกองหลังเข้าประตูอย่างสวยงามเป็น2-3ครับโอ้โหจังหวะนั้นผมแทบกรี๊ดนะถ้าไม่ติดว่ามีแฟนนอนอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้โหผมกรี๊ดไปแล้วไอ้พวกไม่มีแฟนก็กรี๊ดได้ไงคนมีแฟนก็ทำไม่ได้จะมาบอกว่าผมกลัวแฟนก็ไม่ใช่คือเกรงใจทุกคนลองไปดูจังหวะนั้นครับยามานักเตะบาร์ซ่าทุกคนวิ่งไปดีใจชนกันกิ้งเป็นลูกขนุนนะแล้วก็ลุกขึ้นมาดีใจกันต่อนะฮันซี่ฟิกนี่กระโดดเป็นมาริโอเลยกระโดดย่องย่องย่องโอ้โหผมเข้าใจอ่ะมันเป็น moment ที่เราสามารถพลิกกลับมาแซงได้หลังจากโดนนำ2ประตูครับแล้วลูกนี้ต้องบอกเลยว่ายามาเนี่ยสุดจัดเลยนะโอ้โหถึงแม้ว่าจะยิงแฉลบก็ตามอ่ะแต่มึงกล้ายิงแล้วยิงมาเป็น 2-3 ได้คือแม่งสุดยอดจริงๆครับแต่ใครคิดว่าลูก 2-3 จบแล้วคุณคิดผิดครับในเมื่อกรรมการเนี่ยแม่งไม่เป่าจบเกมสักทีบาร์ซ่าก็เลยมาได้ประตูที่ 4 เลยครับโดยจังหวะนี้นะครับเป็นการเล่นบอลที่ผิดพลาดของเหล่าบรรดากองหลังแอตมาดริดนะจนราฟินญ่านะครับวิ่งมา press นะจนเสียจังหวะนะบอลไปเข้าทางเฟร์ราน ตอเรส The Blood Hunter นี่โอ้โหต้องชื่อเต็มนะก็เปิด passive skill 3 อย่างที่บอกนะฉลามไม่ได้กินเลือดไงพร้อมกับเปิด BKB เลี้ยงบอลขึ้นหน้าไปอีกจังหวะแล้วซัดด้วยขวานะครับเข้าไปตรงตะข่ายเป็น2-4 จังหวะเฟรานนี่ไม่มีใครเอาเขาอยู่นะกองหลังนี่วืดล้มลงไปกับพื้นเลยนะโอ้โหแล้วก็จบเกมกันไปครับบาร์เซโลนาเนี่ยพลิกนรกเก็บ3แต้มนอกบ้านมาได้ทำให้ตอนนี้นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยกลับมาทวงบัลลังก์จ่าฝูงคืนได้ด้วยคะแนน60คะแนนเท่ากับเรอัลมาดริดนะครับแต่แข่งน้อยกว่ามาดริด1นัดแถมลูกได้เสียก็เหนือกว่ามาดริดอยู่ทั้งหมด16ประตูแถม head to head ก็ดีกว่ามาดริดนะครับเพราะว่านัดก่อนเนี่ยบุกไปถล่มคาบ้านมา4-0นั่นเท่ากับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยดูมีความได้เปรียบมาดริดพอสมควรส่วนแอตมาดริดนะครับก็ตามบาร์ซ่าแล้วก็มาดริดอยู่4คะแนนเรียกได้ว่าลุ้นแชมป์กันมันๆเลยครับปีนี้ไม่แน่ว่านัดตัดสินแชมป์เนี่ยอาจจะเป็นเอลกลาซิโก้ครั้งต่อไปก็ได้นะครับก็ขออย่างเดียวแหละบาร์ซ่าเราอย่าไปสะดุดอีกก็พอเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์แล้วเราก็ต้องแบบทำให้เต็มที่เพราะตอนนี้ทางบาร์เซโลนาเหลือเกมให้เล่นอีกแค่11นัดเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้มั่นใจว่าบาร์เซโลนาจะคว้าแชมป์แซงมาดริดหรือแอตมาดริดได้แล้วนะครับแต่เราก็ต้องเชียร์กันให้เต็มที่เนาะเพราะเราก็เชียร์ทีมนี้ไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคู่บาร์เซโลนากับแอตมาดริดนะครับทีนี้เรามาต่อกันที่อินเตอร์ไมอามี่กันบ้างครับวันนี้ก็ถึงคิวที่ต้องบุกไปเยือนแอตแลนตายูไนเต็ดนะโดยวันนี้ทางไมอามี่เนี่ยก็มาในระบบ 4-4-2 ครับแต่เวลาเล่นจริงเนี่ยจะออก 4-2-3-1 มากกว่านะโดยวันนี้ใช้เป็นทางร็อกโกริโอโนโวยืนเฝ้าเสาแทนอุสตาลีนะคู่เซนเตอร์จะเป็นฟาลคอนกับอันเลนครับแบ็กซ้ายก็อัลบาส่วนขวาเนี่ยเป็นลูฮานคู่กลางเนี่ยก็จะเป็นบุสเกตกับยานิกไบครับริมเส้นฝั่งซ้ายจะเป็นเซโกเบียฝั่งขวาจะเป็นอาเยนเดด้านหน้าก็จะเป็นหลุยส์ซัวเรสยืนหน้าเป้าและลิโอเนลเมสซี่เนี่ยเป็นพ่อหนุ่มติดหล่อนะก็จะเล่นแบบ false nine กองกลางตัวรุกอะไรทำนองนี้นะครับโดยรูปเกมในวันนี้จะพูดยังไงดีคือมันทรงเดิมอะอินเตอร์ไมอามี่ก็เล่นเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับแต่ไมอามี่เนี่ยก็เหมือนจะมีการพัฒนาในเรื่องเกมรับมากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับใช่ไหมกับต้องเจอจุดอ่อนของตัวเองเลยครับก็คือการประกบตัวนั่นเองนะรวมไปถึงการขึ้นเกมที่ขาดลิโอเนลเมสซี่เนี่ยแทบจะไม่มีลุ้นเลยเหมือนกันนะเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเกมนี้ลิโอเนลเมสซี่ต้องลงไปรับบอลลึกมากๆคือบางทีลงไปหากองหลังเลยอ่ะคือมันไม่ควรขนาดนั้นป่ะมันควรแบบเมสซี่ยืนสักกลางสนามก็ได้แต่เมสซี่คือลงต่ำกว่ากลางสนามเยอะมากครับเกมนี้เราเห็นได้ชัดเลยนะแล้วก็มันก็จะเป็นการวนลูปแหละครับที่ตัวจบสกอร์ไม่พอใช้ครับพอเมสซี่ลงไปรับบอลลึกไม่มีคนจบสกอร์แบบเมสซี่อยู่ก็เหลือแค่ซัวเรสตัวคนอื่นก็ยิงกันไม่ได้นะก็แบบลุ้นยากอะครับพูดกันตามตรงนะในช่วง10นาทีแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าทางเจ้าบ้านทำกันได้ค่อนข้างดีครับเล่นงานไมอามี่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยจนผมรู้สึกแบบโหจะสู้ได้ป่าวะจนนาทีที่11เลยครับเขาไม่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากลูกโหม่งของเอ็มมานูเอลลาเต้ลาร์นะก็เป็นการโยนบอลขึ้นหน้ามาให้ทางบุ๊กเลนนอนก็ cross เข้ามาให้กับลาร์ดได้โขกเข้าไปแบบนิ่มๆเลยครับคือลูกนี้เนี่ยก็ จะสังเกตได้เลยว่าการลงมาเล่นเกมรับเนี่ยยังทำได้ไม่เร็วพอนะจนแบบเขามีเวลาจับบอลก่อนเปิดบอลพอสมควรเลยแล้วการประกบตัวของฟาลคอนเนี่ยก็แอบน่าผิดหวังนิดนึงนะครับรวมไปถึงผู้รักษาประตูด้วยโอ้โหปฏิกิริยาแม่งโคตรช้าเลยครับขนาดอุสตาลีแก่กว่ายังไวกว่านี้เลยแล้วหลังจากนั้นนะครับยังโดนบุกใส่แบบไม่หยุดนะแทนที่เราจะได้สวนกลับหรือฮึดสู้บ้างไม่มีฮะกลายเป็นว่าเราโดนเขาบุกอีกจนนาทีที่19แล้วครับเกือบจะเสียประตูกับแอตแลนตาอีกครั้งซึ่งแม่งก็เป็นการเข้าทำคู่เดิมเลยเลนนอนเปิดลาดหม่งนะแต่ลูกนี้กองหลังเรายืนลายสวยครับแต่ฟอลคอนก็เหมือนกันนะเกือบจะทำให้จังหวะนี้ไม่ล้ำหน้านะเพราะยื่นขาเข้าไปด้านในนะสุดท้ายก็โอเคกรรมการเช็คแล้วก็ล้ำหน้ากันไปนะไม่งั้นโดน2ลูกนี้จบเลยนะครับจนนาทีที่20เลยครับพ่อหนุ่มติดหล่อติดเท่ของพวกเราไปทำประตูตีเสมอมาได้ทำให้เรามีลุ้นได้อีกครั้งหนึ่งเป็นเหมือนแสงที่ส่องประกายเหมือนกับเลวานยิงลูกตีไข่แตกนั่นแหละครับโดยลูกนี้ต้องเล่าย้อนกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเมสซี่เนี่ยวิ่งลงไปหากองหลังเพื่อเอาบอลครับก่อนจะจ่ายแทงไปให้กับอาเยนเด้ที่ริมเส้นแล้วจ่ายตัดเข้าด้านในให้ซัวเรสได้ยิงอีกทีนึงแต่ก่อนจังหวะที่บอลจะถึงซัวเรสเนี่ยโดนกองหลังตัดไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นฝั่งเจ้าบ้านก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะก็เคาะบอลกันไปมาขึ้นหน้าคืนหลังนะครับจนลิโอเนลเมสซี่ทุกคนจำได้ไหมเมสซี่อยู่ตรงไหนเมสซี่คือแม่งยืนอยู่ตรงกองหลังที่ค่อยๆวิ่งขึ้นมาจากจังหวะที่เขาตัดบอลได้อะไรแบบนี้ใช่ปะก็เคาะบอลกันไปมาเมสซี่ที่วิ่งวิ่งขึ้นมานะครับอยู่ๆวิ่งมาจากไหนไม่รู้คือแบบวิ่งมาแบบดุมๆคือวิ่งแบบไม่มีใครสนใจหรือไงผมไม่แน่ใจนะเข้าไปตัดบอลกองหลังเขาได้เฉยเลยครับบอลได้เนี่ยก็ยังไม่หยุดไงไปชอบทำให้คนอื่นเขาขายหน้าเอ้ยเพื่อนหนุ่มเอ้ยไปล็อกหลบกองหลังเขาอีกโอ้โหกองหลังเขาลงไปนอนกับพื้นแบบพี่ทำกับผมอย่างนี้ได้ไงประเด็นคือยังไม่พอนะโกที่วิ่งออกมาตัดบอลเมสซี่แบบเท่ๆกับแบบจะตัดแบบสวยๆใช่ป่ะเมสซี่ชิปข้ามหัวแบบเหนือชั้นตีเสมอเป็น 1-1 โอ้โหคือมันเกินไปป่ะคือจะต้องทำให้คนอื่นขายหน้าขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ไปเก่งซะแล้วอะไม่ได้พูดประโยคนี้กับทุกคนมานานแล้วครับ1 2 3เก่งเกินเก่งจริงหล่อด้วยนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับไมอามี่ก็เหมือนมีไฟแล้วก็เริ่มโถมบุกใส่เพื่อเอาประตูที่2เรื่อยๆเลยนะครับแต่ก็ทำกันไม่ได้สักทีแต่แล้วก็อย่างที่รู้กันแหละครับว่าโกแอตแลนตาเนี่ยแม่งชอบเซฟลูกยิงเมสซี่นะยิงสวยแค่ไหนแม่งก็เซฟได้มีจังหวะหนึ่งที่เมสซี่ยิงไกลแบบโป้งแม่งเข้ามุมแล้วอะกระโดดปัดได้คือเหลือจะเชื่อมันเป็นอะไรกับเมสซี่หรือเปล่าเนี่ยเซฟลูกเมสซี่ได้ตลอดเลยนะครับจนในช่วงครึ่งหลังแหละต่างฝ่ายต่างก็สู้กันได้อย่างสูสีนะเปิดหน้าแรกกันแล้วครับโอกาสเนี่ยก็มีกันอยู่บ้างนะแต่ก็ยังติดเซฟยิงออกเมสซี่ก็สร้างโอกาสไปเถอะแม่งก็ยิงกันไม่ได้หรือเมสซี่มีโอกาสยิงโกแม่งก็เซฟแม่งอยู่นั่นแหละไม่รู้แม่งจะไปเหนียวมาจากไหนนะครับแต่มันมีอยู่ลูกหนึ่งนะที่กองกลางแอตแลนตายิงไกลครับแล้วไปชนคานคือแบบลูกนี้โอ้โหแม่งยิงโคตรดีอ่ะแต่โชคดีที่แม่งไม่เป็นประตูนะครับผมนี่ใจหายมากเลยลูกนั้นแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนจะทำอะไรกันไม่ได้จนผมเริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยน่าจะจบเสมอแล้วหรือเปล่าแต่สุดท้ายครับแม่งก็เหมือนคู่บาร์ซ่ากับแอตมาดริดเหมือนจะจบเสมอสุดท้ายก็ยิงประตูได้นาทีที่89ครับไมอามี่เนี่ยมาได้ประตูชัยแบบอีหยังวะคือ ไอ้ลูกอื่นมึงเซฟได้หมดแต่ลูกนี้มึงเซฟไม่ได้ผมเหลือจะเชื่อ ลูกนี้นะครับไมอามี่ในลูกเตะมุมแล้วก็เล่นสั้นกันก่อนที่อัลบาเนี่ยจะเปิดบอลเข้าด้านในแบบสวยๆนะครับให้กับฟาฟาปิโกมงแบบเบาๆ คือไม่ได้มงแรงเลยมงก็ลงพื้นแบบเบาๆ คือปกติมึงเซฟได้แน่นอนนะบอลเนี่ยก็เด้งพื้นแบบอย่างที่ผมบอกไม่มีลุ้นเลยอ่ะโกแม่งก็ทำท่าจะพุ่งปัดนะครับแต่จุดเปลี่ยนคือกองหลังอะกองหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งทำท่ามาเหมือนจะเคลียร์บอลโกที่มองเห็นก็เลยชะงักกองหลังที่เห็นโกก็ชะงักเหมือนกันต่างคนต่างชะงักเสมอกัน 1-1 นะครับก็กลายเป็นว่าบอลเนี่ยไหลเข้าประตูไปแบบนิ่มๆคือผมโคตรงงอ่ะคือบทจะเข้าก็เข้าง่ายๆคือผมงงกับโกเนี่ยเยอะมากนะลูกก็ยากแม่งเซฟได้หมดลูกง่ายแม่งเข้าหมดแล้วก็จบเกมกันไปนะครับทำให้ไมอามี่เนี่ยเก็บ 3 แต้มนอกบ้านไปได้นะครับแล้วไมอามี่ก็พุ่งขึ้นจ่าฝูงของสายตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยการแข่งขัน 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครนะนำฟิลาเดลเฟียอันดับ 2 อยู่ 1 คะแนนนะครับและประตูแรกของลิโอเนลเมสซี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในปี 2025 ก็มาจนได้นะทำให้สถิติในลีกของเมสซี่ตอนนี้คือลงเล่นทั้งหมด 2 นัดนะคือเพื่อนๆอาจจะงงนะคือช่วงก่อนหน้านี้เมสซี่ไม่ได้ลงสนามถึง 3 นัดเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ทำคลิปไมอามี่ในช่วงนั้นนะเมสซี่เนี่ยลง 2 นัดยิง1แอสซิสต์2มีส่วนร่วมกับประตูมากกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่นไปแล้วเนี่ยไปทางเก่งทางหล่อซะแล้วนี่เดี๋ยวจะมีเรื่องที่แบบว้าวกว่านี้อีกก็คือในปี 2025 หรือซีซั่นนี้เนี่ยเมสซี่ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 5 นัดครับยิงไป 4 ประตูกับอีก2แอสซิสต์โอ้โหเกินปะเวอร์เกินไหมทุกคนพูดพร้อมกันอีกทีนึงครับ 1 2 3 เก่งเกินติดหล่อด้วย แม่วันนี้ช่างเป็นวันที่แฟนๆเนี่ยพวกเรามีความสุขจริงๆครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีความสุขเหมือนผมบ้างหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยกองแช่งทุก <laughs> บาร์ซ่าเนี่ยก็ชนะแบบพลิกนรกแบบโคตรมันนะส่วนไมอามี่ก็พลิกชนะเหมือนกันนะแถมเมสซี่ยังยิงประตูได้แบบเหนือชั้นด้วยสนุกจริงเว้ยนะแต่คลิปนี้ก็น่าจะลงช้าหน่อยนะครับเพราะว่าพอดูบอลจบเนี่ยผมหลับเลยแล้วอย่างคู่ไมอามี่เนี่ยผมต้องมาดูย้อนหลังใหม่เพราะว่าในช่วงที่60 นาทีกว่าผมเผลอหลับนะครับผมก็ตื่นขึ้นมาดูย้อนหลังได้ไม่เป็นไรนะยังไงก็ขอโทษที่ลงคลิปช้าด้วยแล้วกันนะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์และ1 Subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันนะแล้วผมเนี่ยก็ทำเพจใหม่แล้วนะครับก็ฝากไปกดติดตามเพจใหม่ด้วยเพจเก่าเนี่ยผมก็จะเลิกเล่นแล้วนะก็จะแชร์จากเพจใหม่ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนั่นแหละว่าผมเปลี่ยนเพจแล้วแค่นั้นนะครับแฟนๆทีมจ่าฝูงอย่างพวกผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนส่วนใครที่รอแช่งให้ทีมพวกผมแพ้เนี่ยก็ไว้โอกาสหน้าเพราะว่ายังไม่แพ้ไงพวกผมก็ยังเป็นจ่าฝูงเนี่ยบาร์ซ่าไมอามี่จ่าฝูงทั้งคู่เลยเว้ยแล้วทีมไหนไม่จ่าฝูงนะ <laughs> อ่ะนะครับไปละเจอกัน
แพ้บาร์ซ่าในเอลกลาซิโก้รอบัลลงดอร์ฉันไม่ไป